อ่อนซ่อน ครับ แต่งกะสร้างถอนเจ้าบ่าวบ่รอพ่อดี เบิ่งหน้าก็เฮ็ดทีวี ดีแน่แต่ก็มีเงินหลาย ฉีกสัญญา พ่อเขาแล้วเจ้าลืมอายแต่งแม่อันเจ้าพ่อใจแต่งใดแต่งไปอายบ่อนซ้อนรวยกะสร้างถอนมีก่อนโลดรถคันโอ ใส่ท้องหนักเป็นกิโล ใส่โชว์ว่าเพิ่นคักหลาย เฮือนหอหลังล้านอยู่กลางบ้านเนื้อที่สิบไร่ ขันหมากเงาปานรถไฟแต่งใดแต่งไปอายบ่อนซอ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนจนห้องเบาใส่ไม้โคโฟนเอิ้นคนผูกแขนป้อนไข่ คำมากลองยาวทรงโตเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนสาได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน แต่งกะสร้างถอนแสงนีอ่อนเฮือนหอดับแล้วหมู่ฝูงผ้ากันห้องแซวซึ่งสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลดทิมมันสาหัวเก่าคืออายอกหักมันบ่พอตายแต่งในแต่งไปอายบ่อ่อนสอ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนจนห้องเบาใส่ไม้โคโฟนเอิ้นคนผูกแขนป้อนไข่ ทำมากลองยาวทรงโตเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ ค ซาได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน แต่งกระสร้างถอนแสงนีอ่อนเฮือนหอดับแล้วหมู่ฝูงพากันห้องแซวซึ่งสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลดทิมมันสาหัวเก่าคืออายอกหักมันบ่พอตายแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนตอนอกหักมันบ่คือตายแต่งใดแต่งไปอาย บ่อ่อนตอน แต่งโลด อายบ่อ่อนซ้อนดอก ปรบมือให้กับนักห้องเป็นบัตรแน่พี่น้องครับ อาจสิมวนหรือบ่มวนพ่อนี่ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆครับสองร้อยกว่างานพาลูกงานพาลูกทีมสู่แล้วก็เดินสายมาหอดหนาหนาวหนาแรงมั่งศิลพี่น้องก็มอมบางไข่เร็วเร็วก็ยังว่า <laughs> ครับขอเสียงแฟนแฟนแท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มมันสดใส น้ำใจไม่ตรีดีงามของพี่น้องชาวพุทไธสงพี่น้องบุรีรัมย์หรือพี่น้องใกล้เคียงทุกๆท่านนะครับที่มาให้กำลังใจมานี่นักแสวงบุญมาเป็นเจ้าภาพกับพี่น้องบ้านเป้าครับก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการวัดคณะกรรมการหมู่บ้านคณะผู้นำชุมชนทุกทุกท่านพ่อบ้านประธานเมือง ที่ให้โอกาสและก็เมตตาลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชในงานฉลองพระอุโบสถเอิ้นว่าเป็นงานประสบความสำเร็จฉลองความสำเร็จของชาวพุทธบริษัทพี่น้องบ้านเป่าพี่น้องบุรีรัมย์อีกมือหนึ่งมือนี้นะครับบุญหลายสายยาวได้มีโอกาสมาหาพี่น้องขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพี่น้องบ้านของเฮานะครับเมื่อวานนี้มาพักแรมมือหนึ่งปรากฏว่าหยุดเดินทางจากหนองคายมาขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับไปพักแรมทางวัดบ้านเตยนะฮะขอกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนายครับลืมบ่ได้คือพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่หอบสาดหอบเสื้อหอบผ้าห่มหอบหมอนมานอนเฝ้าหมอลำในมือนี้เนาะครับโดยความเคารพศรัทธาความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยสิริชัยพร้อมลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ บุญหลายสายเงาได้มีโอกาสมาร่วมงานอันยิ่งใหญ่มื้อนี้ย่อมือสุดหัวอนุโมทนาบุญน้ำพี่น้องชาวบ้านเป่านะครับพี่น้องนาห้านนาเวทีมื้อนี้ถือว่ามาเป็นเจ้าภาพรวมกันบัตรหกสิบบาทเอิ่นว่าเป็นการทำบุญเนาะพี่น้องเนาะนะฮะเพราะว่ามาเบิ่งหมอลำนี่ก็ถือว่ามาเบิ่งแบบฟรีๆซะนะหกสิบบาทนะครับพี่น้องได้ทำบุญได้กินได้ทานกับพี่น้องบ้านเป่าในมื้อนี้ครับ ฮะ อันบ้านไหนก็พอ
โศกบกโพทอง
คือเอาเอาใจเย็นๆพี่พ่อครับ
โศกบกโพทอง
บ้านโศกบกโพทองครับเอาพี่น้องปรบมือให้กับพี่น้องบ้านโศกบกโพทองแน่ นะครับสำเร็จแล้วก็พระอุโบสถหลังใหญ่นะครับแต่งานให้เข้าได้ซื่นส้มแล้วมือนี้ได้มาบูชาถ้ำบูชาคุณศีลคุณธรรมนำกันฉลองพระอุโบสถนะครับให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยเข้าได้มาแปดปีแปดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่ที่สองตำบลคำเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามสืบห้อยกาว่าห้อยปูน้ำห้อยคู่ระเบียบวาทศิลป์ในรูปแบบล่ำเรืองตะกอนทำนองขอนแก่นบอยกสิล่ำจนหอดสอดแก่งนะครับมือนี้เป็นหน้าที่ของหมอลำใจเกินร้อยที่จะมามอบความสุขพี่น้องมืออื่นเข้าไปต่ออำเภอลำปลายมาจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอบพระคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเจลครีมสีจันทร์ครีมหน้าฟูกู้ผิวแข็งแรงครับ สวัสดีครับ